Kick.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม tankhun เรนเจอร์นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็เป็น EP 5 หรือสัปดาห์ที่ 5 ของการดองรูบี้ 7000 บี้เพื่อถล่มเกียร์จันทราแล้วนะครับ เราเข้าไปที่ PVP ครับผม นี่ วันนี้ PVP วันนี้ก็จบลีก Master 3 นะครับ โอเคผม โอ้โห จบลีกปุ๊บก็โดนตีปั๊บเลย โอเคครับไหนๆวันนี้ก็ เข้าเกมมาแล้วก็มาดูห้องทดลองหน่อย ครับวันนี้ผมก็ได้รีห้องทดลองด้วยครับ วันนี้เดี๋ยวมาเอากบแดงกับกบดำฟรีๆ4ตัวกันครับผม มาครับ ยังไม่โดนนะ โอ้รอบที่2ก็ยังไม่โดนนะครับ รอบที่3รอบ3ก็ยังไม่โดนครับ รอบที่4ครับ มีแววเหมือนได้เหมาเฮ้ โหดูจากสภาพคงได้เหมาอะจริงๆนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรครับเหมาไปเถอะ เอ้าโดนกบดำ3ตัวเฉย เอากบแดง3ตัวด้วยดีไหมนะ เดี๋ยวผมขอไปดูไปเช็คคลังกบแดงผมก่อนนะกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาคัดเอากบเขียวออกกัน36ตัว36ตัวผมว่าเยอะละ ผมคิดว่ามันเยอะพอสมควรละ36ตัว ผมว่าผมไม่เอาละ เอาแค่นี้ละกัน โอเคผมมาตี PVP วันเปิดลีกกันนะ ผมมาทีมแรกก็ตึงๆเลยครับ ข้ามไป ทีมนี้ โอ้โห คอมโบแล่14ตัวจะไหวไหมนะ โหน่ากลัวน่ากลัว มาครับ เดี๋ยวตีดูครับ ทีมนี้เขาเล่นบอสเคไหมของตัวเลย สงสัยไม่มีตัวปั้นมั้ง อุ้ย มาถึงก็จับแข็งเลย โอ้เขาผัดแล้วผม ผมยังไม่ผัดละกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนชิดบ้าน โดนชิดบ้านนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่กลัวนะเนี่ย โอ้ไงดีเนี่ย อุ้ยเหมือนเกมพีคครับ โอเคผมทีมเราดันเขาได้ครับก็ น่าจะชนะแล้วครับ โอเคครับผม โอเคครับทีมแรกก็ชนะแล้วครับผม โอเคขึ้นลีกเพชร2แล้ว มาครับ ทีมนี้ผมว่าไม่ตึงเท่าไหร่เดี๋ยวลองตีดู อุ้ย ทีมเขาดันเราได้ว่ะ โอ้โหจับแข็งมากดอมตะไปครับ อุ้ย โอ้โห ทีมเขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย งานเข้าอ่ะ โอ้ผมพาละ งานเข้างานเข้า โอเคครับเหมือนจะทีมเราจะชนะแล้วเพราะทีมเขาก็ปล่อยตัวเทพไม่ได้แล้ว ก็คงจะโดนคอมโบเพิ่มแร่ 1,000 ชินจังที่มาวาลีเล่นงานนะ จริงๆโคลโบรอบนี้ผมก็อยากจะได้นะอยากได้จริงๆอยากได้สักตัวเดียวก็ยังดีอ่ะเพราะผมมีชินจังฮิมาวาลีแล้ว เพิ่มแร่ 1,000 จริงๆอยากได้ที่สุดคือโทวะเพราะว่ามันเป็นสายพลังธาตุน้ำ ผม มองว่าตัวฟอร์มเก่งมากๆเลย เดี๋ยวต้องรอวันจันทร์ตอน 4 ทุ่มครับ ผมอาจจะสุ่มตอนนั้น และเดือนนี้ผมก็ทำการเติม Ranger Pass ไปที่เรียบร้อย โหแสงมืดเยอะไปขอข้ามไปก่อน โอ้แซลลี่แม่มดเมก เดี๋ยวเอาฮอกกี้ไปใส่ก่อน โอเคผมเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยครับพอดีเมื่อกี้ติดธุระด่วนจริงๆเลยต้องออกไปข้างนอกมาแล้วก็ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วเดี๋ยว โอเคผมเดี๋ยวมา PVP กันอีกสัก2รอบก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ขออภัยจริงๆเมื่อกี้มีธุระด่วนเข้ามา โอเคครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาตีทีมนี้เลยครับ มาครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอดมูนฮอกกี้ใส่ตุ่มใส่ซันนี่ไม่มดโคตรดีเลย ขอชื่นชมขอชื่นชม เพราะไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าซันนี่แม่มดคือมันเป็นตัวบินธาตุมืดส่วนมูนฮอกกี้เป็นตัวกันบินธาตุแสงครับธาตุแสงธาตุมืดมันชนะธาตุกันเองนะก็ไม่แปลกที่มันจะตีเลยตีสอยง่าย อุ้ยซันนี่โมเขาออกตัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป โอเคโอเคไอ้โมโนกี้ทำหน้าที่หน่อย โอเคสวย อุ้ยงานเข้างานเข้าละเดี๋ยวผมพาทุกคน กลับไปมาคูณ2ไปครับ พอถึงตอนนี้ก็สู่คูณ2ไปเลยครับผม โอเคครับผมรอบนี้ชนะนะครับ มารอบสุดท้าย ตึงๆข้ามไปก่อนนะ ตรงนี้ก็ตึงเหมือนกัน ตึงนะ โอเคครับผมทีมนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่มาเดี๋ยวลองตีดูเลยครับ พูดถึงบาร์มายากลตอนนี้คือแบบผมรู้สึกว่ามันโดน buff GMA buff ยังไงก็ไม่รู้อะรู้สึกตัวมันโหดแปลกๆแต่ข้อเสียหลักๆของบาร์มายากลอย่างที่ผมเห็นได้ชัดเจนก็คือตัวมันโดน skill ง่ายครับ แต่ถึงตัวมันจะโดน skill ง่ายแต่ว่าคือตัวมันจะถึกมากๆเลย เนี่ยแถมตอน ลามันผลักกระเด็นคือแบบผลักโคตรแม่นอะ แล้ว skill damage ของมันคือแบบ cooldown skill 3 วิโอ้โหโคตรเร็ว เดี๋ยวพักละโอ้โห แป๊บเดียวก็คิดมาพาคิดบ้านเลยอะ มา อุ้ยงานเข้าแล้วดู combo แรงหนืด มาคูณ2แล้วกัน โอ้โหแพ้ไม่ไหวโดน combo แร่หนืดคนเล่นงาน ไม่ใช่ดิใช่แร่หนืด โอเคแพ้แล้วครับแพ้แล้ว ผมขอดู ทีมเขาหน่อยแล้วกันนะ โหทีมเขาแร่หนืด เนี่ยดูดิทีมเขา combo แร่หนืดแบบ1ตัว2ตัว3ตัว เนี่ยทีมเขา ทำ เท่าตัวแร่หนืดที่แบบยังไม่ max อะคือแบบแค่ตัวเดียวอะแต่ทีมทำสักทีมผม ลงตัวเทพไม่ได้เลยโหโคตรสุด เอาตามตรงมันอยู่ที่เกียร์ด้วยนะเพราะว่าเกียร์เขาก็สุดเหมือนกันอะ เนี่ยคือแบบเดี๋ยวดูเมลูดัสอะโห7 ดาว3ช่อง พลังชีวิตคูดาวเรนเจอร์แล้วก็ จริงๆขอดูเมลิโอดัสเขาหน่อยละกัน จริงๆเมลิโอดัสตรงนี้ผมแนะนำ ผมคิดว่าตรงนี้ควรจะเป็นต้าน skill นะเนี่ย มันมีต้าน skill บ้างแบบ จะได้ยืนนานกว่าเดิม อาม่าก็โอ้โห อาม่าคนนี้ถึงอย่างเดียวเลย โอ้เกียร์เรียงหนัก3ช่องเลยอาม่า โหอัตราการใช้ skill เกิน100ใช้ได้ใช้ได้ครับเกียร์โหดมาก มาดู ruby ณปัจจุบันกันบ้างครับผม ตอนนี้ ruby ของผมก็มีอยู่ด้วยกัน 1,921 ruby แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามดองให้ถึง 7,000 ruby นะครับผมก็เป็นวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 5 หรือ EP ที่ 5 แล้วนะครับ โอเคผมคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ